ขอต้อนรับเข้าสู่ part ที่สามนะครับ ในส่วน part ที่สามนี้จะพูดถึงการใช้งานของเว็บไซต์ โดยเราจะมาเริ่มต้นด้วยการเลือกสินค้าก่อนนะครับ ในเว็บไซต์ของเราก็จะมีสินค้ามากมาย โดยการเลือกสินค้านั้นก็เข้าไปดูที่สินค้าได้เลยว่าสินค้ามีรายละเอียดอะไรบ้าง ในเว็บไซต์ของเราก็จะมีถึงรูป เราสามารถดูรูปใหญ่ได้ ถ้าเกิดเราไม่ดูเราก็ปิดนะครับ แล้วก็จะบอกถึงรายละเอียด ราคา แล้วก็จำนวนของสินค้าที่มีอยู่ สามารถปริ้นได้ หรือว่าจะสามารถดูรูปที่มีขนาดใหญ่ได้นะครับ ถ้าเกิดเราสนใจสินค้าเราก็กดไปที่ Add Cart พอมีรูปขึ้นไปที่ตะกร้าก็จะมาดูที่ข้างบนว่าถ้ามีสินค้าเข้ามาแล้วจะอยู่ในนี้นะครับ ก็จะเห็นได้ดังภาพที่เอาเมาส์ไปชี้อยู่ ต่อมาเราจะทำการค้นหาสินค้านะครับ โดยการค้นหาสินค้านั้นทำได้โดยการ search อย่างสมมติเราต้องการดูเสื้อฮิปฮอปเราก็พิมพ์เข้าไปนะฮิปฮอปพอพิมพ์ไปแล้วมันก็จะขึ้นมา พอสนใจเราก็กด enter ลงไป พอเรา enter ลงไปปุ๊บก็จะมีสินค้าประเภทฮิปฮอปขึ้นมา จะเป็นการ search พวกนี้จะเป็นการใส่ keyword ลงไปนะครับ โดย keyword ก็จะขึ้นตามที่เราตั้งไว้ ถ้าสนใจพวกเกี่ยวกับเสื้ออีกชนิดหนึ่งก็ลอง search ดูนะก็จะเห็นดังภาพนะที่เราได้ search ขึ้นมา ก็จะมีตามที่เราต้องการนะครับ สมมุติถ้าสนใจเลยเราไม่ต้องเข้าไปดูสินค้าก็ได้ เราสามารถกดได้จากตรงนี้เลยนะครับ พอกดไปแล้วปุ๊บสินค้าก็จะขึ้นมาอยู่ในตะกร้าเรียบร้อยพร้อมราคาบอก แล้วพอสมมุติถ้าเกิดเราขี้เกียจค้นหาเราก็สามารถเลือกจากเมนูด้านบนได้เลย ก็จะมีเสื้อก็จะถูกแบ่งย่อยออกมาตามที่เราต้องการ อย่างสมมุติเราต้องการดูเสื้อของวงดนตรีต่างๆ เราก็เข้ามาที่ band shirt ได้เลยนะครับ พอเข้ามาแล้วก็จะมีเสื้อต่างๆที่เราต้องการ สมมุติถ้าเกิดเราต้องการอะไรไหนเราก็เข้าไปดูหรือไม่เราก็กด add เข้าไปได้เลย ต่อไปเราพูดถึงการชำระเงินนะครับ เราก็เข้าไปดูในตะกร้าสินค้าก่อน อย่างสมมติว่าเราไม่ต้องการสินค้าชนิดนี้แล้ว เราก็สามารถลบได้เลยนะครับ ถ้าสมมติเราต้องการเพิ่มสินค้าที่เราเลือกไปเราก็กดที่บวก ราคาก็จะเพิ่มขึ้นตามจำนวนที่เราต้องการ หรือจะลดก็ได้นะครับ ทีนี้เราก็จะมาดูถึงการชำระเงินนะครับ พอเราจะชำระเงินปุ๊บเราก็กดไปที่ next ครับ จากภาพเราก็จะเห็นว่าอันนี้เรายังไม่ได้สมัครสมาชิกนะครับ พอเราสมัครสมาชิกเราก็แค่เพียงกรอกอีเมลลงไป พอกดที่ create ปุ๊บเราก็กรอกข้อมูลลงไปนะครับ กรอก password ครับ กรอกวันเกิด หรือกรอกเฉพาะตัวที่มีคอมมาสีแดงตามท้ายก็ได้นะครับ อย่างนี้เราต้องกรอกนะครับ พอเสร็จแล้วเราก็กดที่ Register นะครับ อันนี้จะเป็นในกรณีที่เราสมัครสมาชิก อันนี้เราไม่ได้เลือก state นะครับ อันนี้เราก็ต้องเลือกนะครับ อันนี้เราไม่ได้กรอก password นะครับ เราก็กรอกลงไปใหม่อันนี้ก็ต้องรอสักครู่หนึ่งนะครับ พอเสร็จแล้วปุ๊บมันก็จะมีขึ้นมาตาม address ที่เราต้องการนะครับ เราก็กด next ไปครับ อันนี้เราก็กดยอมรับไปนะครับ อ่า เสร็จแล้วเราก็มาเลือกที่ PayPal ครับ ในเว็บไซต์ของเราตอนนี้เราจะชำระแค่แค่ผ่านทาง PayPal เท่านั้นนะครับ ทีนี้พอเราคลิกไปแล้วก็ต้องรอสักครู่หนึ่งนะครับ จากนั้นก็เลือก confirm my order เลยครับ พอจากที่เรากดมาแล้วนะครับ เราก็จะเห็นว่าจะมีออเดอร์อยู่ทางด้านซ้ายมือ จำนวนของสินค้าที่เราซื้อราคานะครับ แล้วก็ราคาทั้งหมด รวมค่าขนส่งอะไรหมดแล้วนะครับ เราก็จะทำการเลือกตาม นี้นะครับ เราต้องเลือกไปที่ Account นะครับ เพราะเราไม่ได้ชำระผ่านบัตรเครดิต จากนั้นเราก็กรอกล็อกอินของเราเข้าไปแล้วเราก็กรอก password นะครับ จากนั้นก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ กดไปที่ yes ครับ แล้วก็ เลือกไปที่ agree and continue นะครับ ดังที่เห็นดังภาพนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการกรอกการชำระอะไรเรียบร้อยหมดแล้ว ที่เหลือเราก็กดเพียงแต่ปุ่ม pay now นะครับ เพื่อเป็นการชำระเงิน จากนั้นเราก็รอสักพักหนึ่งนะครับ ต้องรอสักพักหนึ่งนะครับ จะเห็นได้ว่าก็จะเด้งกลับมาที่เว็บไซต์ของเรา แล้วหลังจากนั้นเราก็สามารถเข้าไปดูในออเดอร์ของเราได้นะครับ ว่า เราได้ทำการสั่งซื้อไปแล้ว ก็จะเห็นตามภาพนะครับ นี่นะครับ เราก็สามารถเข้าไปดูข้างในได้ อันนี้จะเป็นรายการที่เราสั่งซื้อไปนะครับ ส่งที่ไหนอะไรยังไงนะครับ และในส่วนเว็บไซต์ของเรานั้น ก็จะมีสินค้าที่ขายดีหรือว่ามีสินค้าใหม่มานำเสนอด้วยนะครับ อันนี้จะมี Special มี New Product นะครับ Top Seller อันนี้ Top Seller จะเป็น เหมือนสินค้าที่เราขายดีนะครับ เหมือนได้รับความนิยม ก็จะมาโชว์อยู่ในนี้นะครับว่ามีอะไรที่ขายดีบ้าง ก็อย่างที่เห็นนะครับ แล้วก็จะมี New Product ใน New Product นี้จะถึงจะแสดงถึงสินค้าใหม่ที่ได้มีทำการใส่เข้ามานะครับ มันจะมีอย่างละสิบอันแต่เราสามารถเปลี่ยนได้ สมมุติอยากดู ห้าสิบ รายการในหน้าเดียวเลย เราก็เลือกได้นะครับ เราก็รอสักแป๊บหนึ่ง สินค้าทั้งหมดก็จะถูกนำมาโชว์ขึ้นมา อย่างที่เห็นนะครับ นี่ก็คือสินค้าที่เป็นสินค้าใหม่นะครับ ในส่วนการใช้งานต่อไปเราจะมาพูดถึง แฟนเพจของ Facebook นะครับ ในเว็บไซต์ของเรานี้ก็จะมีแฟนเพจเพื่อจะแนะนำสินค้าให้กับลูกค้ากลุ่มอื่นๆที่อยู่ใน Facebook ที่เราสามารถส่งต่อให้เพื่อนดูได้ หรือ จะเป็น คนที่เรารู้จักอยากให้เห็นสินค้านี้ เราก็สามารถส่งต่อให้เพื่อนดูได้ หรือว่าจะมาติดต่อเกี่ยวกับสินค้าก็ได้นะครับ อย่างที่เห็นนะครับ สินค้าเป็นเว็บไซต์ของเรามีการขายจริง แต่นี้ในตัวเว็บที่เราทำ e commerce ขึ้นมา ยังไม่ทำการใช้จริง แต่ทางร้านได้มีการส่งสินค้าจริงๆมาแล้ว อย่างที่เห็นก็จะมีการ ส่งสินค้าให้กับลูกค้าที่สั่งผ่านตัว Facebook นะครับ ใน Facebook Fanpage แต่พออนาคตเราก็จะนำเว็บไซต์ของที่เราทำขึ้นมาของ Klong Lord ที่เป็นระบบ e commerce ก็จะนำมาใช้จริงนะครับ ใช้แทนกับระบบเดิม อย่างนี้ก็จะแสดงถึงรายการสินค้ารายละเอียดของสินค้าที่เราจะทำการขายในเว็บไซต์นะครับ มีสินค้าอื่นๆอีกมากมายที่เรา จะขายนะครับ อันนี้ก็เป็นการนำ วิธีการใช้งานของเว็บไซต์ Klong Lord Design ของเว็บ e commerce นะครับ ทางกลุ่มผมก็ขอ นำเสนอแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ